คำใหญ่ๆสะใจ น้ำยาขนมจีนตีนไก่พี่น้องน้ำยากะทินะคะน้ำยาไก่ข้นๆ โอ้ยตีนไก่ไปเปื่อยๆนะคะ น้ำยาแบบข้นๆนัวๆ อื้อหือมาแซ่บๆน้ำกันจ้าแต่แซ่บคักพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะออเดอร์วันนี้เราแพ็คเสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้ปังมากนะคะโปรส่งฟรีสำหรับพี่น้องที่เบิงยูซองยูแต่ว่ายังบ่ทันได้กล้าลองตัดสินใจบอกเลยว่าออเดอร์ปังแห้งนะคะครีมดีการันตีจากยอดขายพี่น้องคะอันนี้นะคะคือออเดอร์ของเรานะคะครีมสลายฝ้ากระจุดด่างดำนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ สุดยอดมาก
สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพอกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินขนมจีนนะคะน้ำยากะทิแบบข้นๆนะคะใส่ไก่ใส่เนื้อไก่นะคะมันเลยเข้มข้น จัดเลยบ่ได้มานั่งกินแบบนี้โดนแล้วนะคะคนเดียวพี่น้องจ้ากินแบบ สะใจไปเลยนะคะ โอ้ยใส่ซ้อนนี่แล้วเนาะ อืม แก้มผักอีตัว มาทานนั่งกันมันเอียงพี่น้อง มองนั่ง
โอ้ยกูบ่เล่นตากแดดวะ
ต้นหอม ตีนไก่ เปื่อยแห้ง สร้างประเทศอันนี้หลังบ้านนะพี่น้องก่อสร้างหลังบ้านอาจจะได้ยินเสียงเนี่ย อืม แซ่บ กินคนเดียวแบบสะใจไปเลยนะคะ อืม อืม คำใหญ่ๆสะใจ อืม แบบสะใจหลาย อืม อืม เปื่อยดีขนาด อืม ถาดบางไงพี่น้อง สะใจแห้ง กระดูกอ่อน ถั่วฝักยาว อืม อร่อย อืมน่องมัน จนเปื่อยพี่น้อง อืม จักเสียงดนตรีจักเสียงนี้เด้อพี่น้อง หลานเล่นรถ <laughs> อืม อืม ตอนใจเย็นจะบ่อิ่มนะคะ ตอนนี้กินไม่หมด ว่าแซ่บสะใจ อืม โดนๆได้กินแบบ นั่งกินคนเดียวแบบสะใจแบบจุกๆแบบนี้มาโดนแล้วพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้ากิน คำใหญ่กินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะอ่ะสำหรับมื้อนี้ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ